สานฝันกับมูลนิธิโสมเกาหลีตังกุยจับ สนับสนุนโดยโสมเกาหลีตังกุยจับตราแปรงสีฟันคู่ เด็กชายธีรศักดิ์หรือน้องหมู นักเรียนชั้นม.3 พ่อและแม่ ทิ้งหมู ไปตั้งแต่อายุได้เพียง1 ขวบเท่านั้น และไม่เคยหันหลังกลับมาเหลียวแลน้องหมูอีกเลย น้องหมูนั้นได้รับความเมตตากรุณาเลี้ยงดูจนเติบใหญ่ ด้วยคุณตากับคุณยาย ซึ่งมารับอุปการะเลี้ยงดูเหมือนลูกของตนเอง ตั้งแต่พ่อและแม่ทิ้งหมูไป น้องหมูนั้นเรียกคุณตาคุณยายเหมือนพ่อและแม่ เพราะเป็นคนที่เลี้ยงดูมาโดยตลอด ตั้งแต่เล็กจนโต พอถึงในช่วงวันหยุดเสาร์และอาทิตย์ น้องหมูก็จะออกไปรับจ้าง ขนไม้เผาถ่านเพื่อหารายได้พิเศษมาเป็นค่าขนม เมื่อถามถึงพ่อและแม่ ว่าน้องหมูอยากจะเจอหน้าบ้างไหม น้องหมูก็ตอบว่าอยากที่จะเจอ แต่ก็คิดอยู่เหมือนกันว่า ไม่รู้ว่าหน้าตาพ่อและแม่จะเป็นอย่างไร ส่วนอนาคต น้องหมูอยากรับราชการครู ความฝันจะเป็นจริงได้หรือไม่ หวังเพียงโอกาสให้เด็กหนุ่มคนนี้ ได้เรียนสูงๆ เพื่อที่จะได้ดูแลสองตายาย ตอบแทนในพระคุณ ที่ทั้งสองท่านได้มอบให้ในวันนี้ มูลนิธิโสมเกาหลีตังกุยจับ โดยคุณเจริญสุขกิจอิทธิ ประธานมูลนิธิโสมเกาหลีตังกุยจับ ขอมอบทุนสำหรับคนดีที่มีโอกาส เป็นจำนวนเงิน 5,000 บาท หากท่านพบเห็นคนดี คนขยัน แต่ด้อยโอกาส ทางมูลนิธิโสมเกาหลีตังกุยจับ ยินดีที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือสังคม
ผมมีความยินดีที่จะเป็นส่วนหนึ่งเพื่อช่วยเหลือสังคมครับ
สนับสนุนโดยโสมเกาหลีตังกุยจับ ตราแปรงสีฟันคู่